สวัสดีครับ พบกับช่องไอเดียคานาบิดนักบุกมือใหม่เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาให้ดูนะครับว่าวันนี้เรา ชำกิ่ง ชำกิ่งของ อ ต้นพันธุ์ เป็ดม่วงเป็ดม่วงเพราะว่าเพราะว่าเรา ต้องเคลียร์ กิ่งหรือยอดที่มัน ไม่ได้รับแสงหรือมันโตช้ากว่าเพื่อนครับ อ่าอย่างยอดที่มันไม่โดนแสงเราก็ต้องเคลียร์ทิ้งนะเพราะว่าไม่มีประโยชน์มันก็จะแย่งอาหาร อ่าส่วนกิ่งไหนที่มันโตช้าไม่ทันเพื่อน เราก็เห็นว่ามันไม่น่าจะทันเพื่อนแล้วเพราะเพื่อนไปไกลแล้วเราก็เอามา ชำกิ่งดีกว่าครับอ่า ถ้ามันดูแล้วมันไม่ทันเพื่อนก็เสียเวลาครับเพราะมันจะ ไม่ได้ผลผลิตที่ ทันเพื่อนอยู่ดีโตไม่ทันเพื่อนมันก็ยังช่วงทำดอกทำอะไรมันก็ ไม่ทันเพื่อนนะเราก็เลยเอามา ชำกิ่งไว้อ่านี่นะแล้วก็วิธีชำกิ่งของอ่าช่องเราเราก็เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับอ่าคำนี้ก็ก็จะมีส่วนผสมแค่อ่า พิษมอสกับขุยมะพร้าวละเอียดนะครับอ่าแล้วก็เราก็ตัดกิ่งมาชำแต่งกิ่งอ่าตัดใบลดการคายน้ำอ่าแล้วก็ รดน้ำเขาด้วย อ่าน้ำน้ำเปล่าผสมอ่าน้ำยาบีวันน้ำยาเลี้ยงรากนะครับอ่าเนี่ย เราก็ทำไว้ มาดูกันครับว่าสิบห้าต้นนี้ อ่าโอกาส รากงอกนี่ จะครบทั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับเพราะก่อนหน้านี้เราทำไปแปดต้นเราก็ งอกทั้งแปดต้นนะครับสำหรับ วิธีการของช่องเรานะครับ โอเค เนี่ยครับ ค่าไฟก็จะให้อยู่ประมาณ ห้าพัน ถึงไม่เกิน แปดพัน นะครับช่วงโคลนนิ่งเนี่ย อ่า ช่วงโคลนนิ่ง ก็จะอยู่ที่ค่าไฟอยู่ประมาณห้าค่าลักนะครับค่าลักค่าลักอยู่ที่ ห้าพัน แต่ไม่น่าจะเกิน แปดพัน จะดีมากเพราะว่าถ้าช่วงที่น้องรากเดินแล้วเนี่ยช่วงทำใบอ่ะมันก็จะต้องอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ขึ้นถึง สามหมื่น อะไรประมาณนี้ครับ สำหรับค่าลักอ่า ไฟเราเทแล้วนะครับอันนี้ได้ประมาณ เจ็ดพัน ตามระยะนะครับถ้าลงมาอีกมันก็จะสูงมันก็จะค่าลักจะสูงเกินไปแล้วก็ระยะนี้ได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ก็โอเคครับ ไม่เกิน แปดพัน ครับ สำหรับไฟตัวนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ อ่าถ้าใคร ชอบกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ